สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูยุ้ยนะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณชั้นป สอง นั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องการเขียนโปรแกรมอย่างง่ายนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะใช้หนังสือเล่มนี้นะคะ หนังสือเรียนวิชาวิทยาการคำนวณชั้นป สอง นั่นเองนะคะ ใบความรู้นะคะของวันนี้ก็คือจะอยู่ในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบเอ็ด เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเอง นะคะ คำชี้แจงนะคะก็คือให้นักเรียนศึกษาวิดีโอตามลิงก์ที่ครูส่งให้นะคะ แล้วก็ให้นักเรียนหยิบหนังสือวิทยาการคำนวณชั้นป สอง มาเลยนะคะ เปิดหน้าที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ หน้าที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ก็จะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ การเขียนโปรแกรมเบื้องต้นนะคะ ซึ่งวันนี้เรื่องที่เราจะเรียนรู้กันก็คือเรื่องนี้ นะคะ การเขียนโปรแกรมอย่างง่ายนะคะ เป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยในหน้าต่อไปนะคะ อันนี้คือหน้าที่ ยี่สิบห้า นะคะ ตัวอย่างการเขียนโปรแกรม อ่า หน้านี้นะคะก็คือ เราจะเขียนโปรแกรมให้แมวเดินไปข้างหน้า สี่ก้าวนะคะ นี่ก้าวที่หนึ่ง ก้าวที่สอง ก้าวที่สาม ก้าวที่สี่ แทนที่เราจะเขียนคำสั่งว่าเดินหน้า เดินหน้า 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 สี่ครั้ง เรามารวมกันเป็นทำซ้ำสี่ครั้ง อ่า แบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้คำว่าทำซ้ำสี่ครั้งในที่นี้ก็คือเป็นคำสั่งเดินหน้าให้เดินสี่ครั้งนั่นเอง หรือนักเรียนจะเขียนแบบเดินหน้าสี่ก้าว แบบนี้ก็ไม่ผิดนะคะ โอเค อ่า แล้วในนี้ที่นี้มีสั่งให้กลับหลังอันด้วยใช่ไหมคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ อ่ะ ทีนี้ไปดูหน้าต่อไปนะคะ หน้าที่ ยี่สิบหก อ่า ทีนี้ครูยุ้ยจะมาอธิบายนะคะว่าการเขียนโปรแกรมคืออะไรนะคะ การเขียนโปรแกรมคืออะไรนะคะ การเขียนโปรแกรมนะคะก็คือการสั่งงานให้อุปกรณ์หรือสิ่งใดทำงานได้ตามที่เราต้องการนะคะ เรียกว่าการเขียนโปรแกรม ซึ่งทำได้โดยการนำคำสั่งที่อุปกรณ์นั้นๆนะคะ มาต่อเรียงกัน ซึ่งอาจทำได้โดยการเขียนโปรแกรมบนคอมพิวเตอร์ หรือใช้เครื่องมืออื่นๆ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เราจะสั่งให้หุ่นยนต์ตัวนี้ เดินใช่ไหมคะ เราก็ใส่คำสั่งเข้าไป ในที่นี้มีอยู่ลักษณะของคำสั่งนะคะ มีอยู่สองคำสั่งด้วยกันนะคะ ก็คือ เดินทางขวากับเดินขึ้นด้านบน นะคะ คำสั่งในที่นี้นะคะ มีอยู่สองคำสั่งใช่ไหมคะอ่ะคำสั่งแรกนะคะ ก่อนที่เราจะมีคำสั่งแรก เราจะต้องสั่งให้เริ่มต้นโปรแกรมก่อนนะคะ จะสังเกตได้ว่าการเขียนโปรแกรมเราจะต้องมีเริ่มต้นกับจบเสมอนะคะ เริ่มต้นกับจบเสมออ่ะขออนุญาตลบนะคะ เขียนไม่สวย โอเค อ่ะ พอเราเริ่มต้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ใส่คำสั่งเข้าไปเลยนะคะ เดินทางขวา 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 เดินขึ้นด้านบน อันนี้เราสั่งให้หุ่นยนต์เดินแค่นี้นะคะ แล้วก็จบ อ่ะ เมื่อเราสั่ง เราต้องการจะจบโปรแกรมแล้ว เราต้องมีคำสั่งจบด้วยนะคะ โอเค คราวนี้เราจะมาถึงในเรื่องของใบงานของเรานะคะ ก็คืออยู่ที่หน้า ยี่สิบเจ็ด นั่นเองนะคะ อยู่หน้าที่ ยี่สิบเจ็ด นั่นเอง เดี๋ยวครูจะอ่านโจทย์ให้ฟังก่อนนะคะ หากต้องการให้แมวเดินจากตำแหน่งที่กำหนด นี่แมวนะคะ อ่า อยู่ตรงนี้ แมวหันหน้าไปทางนี้ใช่ไหมคะ อ่า หันหน้าไปทางนี้ ขอโทษค่ะ ลบนิดนึง โอเค แมวอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ อ่ะ นี่คือแมวนะคะ ต้องการที่จะให้แมวเนี่ยนะคะ พาแมวไปกินปลา นี่ปลาอยู่ตรงนี้นะ โอเค นะคะ แล้วกลับมายังตำแหน่งเดิม ไปกินปลาเสร็จแล้วกลับมาด้วยนะคะ เราจะเขียนโปรแกรมได้อย่างไรนะคะ ซึ่งเราจะมีคำสั่งอยู่สี่คำสั่งด้วยกันนะคะ เดินหน้า หมุนซ้าย หมุนขวา กลับหลังหัน เราจะเดินไปทางไหนนะคะ ลองคิดดูนะคะ ลองคิดดู จะเดินไปทางนี้ ก็คือเป็นการเดินหน้า เดินหน้า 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 ถ้าเราจะกลับไปทางนี้ หมุนไปทางไหนคะ ซ้ายหรือขวา หมุนซ้ายใช่ไหมคะ อ่ะ หมุนขึ้นไป อ่า แล้วก็เป็นยังไงคะ เดินขึ้นไปอีกใช่ไหมคะ อ่า เดินขึ้นไป เดินขึ้นไป แล้วก็ถึงปลาใช่ไหมคะ อ่า ก่อนที่ถึงปลา หมุนทางไหนก่อน อ่า หมุนซ้ายนะคะ แล้วก็กลับหลังหันใช่ไหมคะ ก็คือหันหน้าไปหาปลานั่นเอง หรือเราจะเดินทางอื่นก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่เลยนะคะ แล้วแต่เลย โอเค ลบก่อน แล้วแต่นักเรียนจะเดินนะคะ แล้วแต่นักเรียนจะคิดได้เลยนะคะ อ่ะทีนี้ไปดูที่ใบงาน นะคะก็คือให้นักเรียนคัดลอกใบงานนะคะจากหนังสือหน้าที่ยี่สิบเจ็ดนะคะอย่าลืมเขียนชื่อสกุลในสมุดทุกหน้าด้วยนะคะก็คือ ให้นักเรียนคัดลอกหน้านี้นะคะลงไปในสมุดนะคะแล้วก็ลองลาก นะคะเส้นทางให้ครูยุ้ยดูหน่อยนะคะว่านักเรียนจะเดินไปกินปลาพาแมวตัวเนี้ยเดินไปกินปลานักเรียนจะเดินไปทางไหนนะคะนักเรียนจะเดินไปทางไหน ลองดูนะคะอ่ะ โอเค สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ตรงนี้ใช่ไหมคะพอเราลากเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วนะคะ เราก็มาเขียนคำสั่งเหมือนในตัวอย่างตรงนี้ เห็นไหมคะ พอเราลากเส้นปุ๊บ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 เสร็จเรียบร้อยเราก็ มาเขียนเรียงลำดับนะคะว่าเราเดินไปทางไหนบ้าง เช่นถ้าเราบอกว่ามาทางนี้ใช่ไหมก็คือเดินหน้า เดินหน้าเดินหน้าใช่ไหมคะ อ่ะ นักเรียนก็เอาคำสั่งตรงเนี้ย ขอโทษค่ะ เอาคำสั่งตรงเนี้ยนะคะ มาเขียนอ่ะเดินหน้า แบบนี้ อ่ะ อ่ะแบบนี้ใช่ไหมคะเดินหน้า เดินหน้าอ่ะนักเรียนจะเดินกี่ก้าว หรือนักเรียนจะเขียนว่าเดินหน้า ห้าก้าว แบบนี้ก็ไม่ผิดนะคะโอเค อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะเป็นตัวอย่างอ่ะ เดี๋ยวลบทั้งหมดดีกว่า อ่าโอเคนะคะก็ ลองไปคิดคำนวณดูนะคะว่านักเรียนจะเขียนให้แมวตัวนี้เดินไปทางไหนหมุนซ้ายหมุนขวากลับหลังหันอันนี้แล้วแต่นักเรียนเลยนะคะ พาแมวไปกินปลาเสร็จแล้วกลับแมวมาที่เดิมด้วยนะคะโอเคตามนี้ถ้านักเรียนมีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อสอบถามครูยุ้ยได้เลยนะคะ ครูยุ้ยฝากกดติดตามช่องครูยุ้ยห้องเรียนออนไลน์นะคะกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะคะวันนี้ครูยุ้ยก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ